เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
ที่ใช้อย่าง
ใช้เคมีไม่แตกกอได้แต่เขียวนิดๆแล้วก็เป็นจะเหมือนว่าจะไม่ค่อยกินปุ๋ย
นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ภาวะแล้งมันก็มีแต่เราก็ต้องใช้ไอ้นี่ฮอร์โมนช่วย
อือฮะ
น้ำหนักอ้อยก็ได้ประมาณ ปีที่แล้วนี่ก็ได้ประมาณ 17 ตัน 18 ตันต่อไร่อะค่ะ
โอ้ เหรอคะ
โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์จากไปนานไม่ลาลางเลือนยังเหมือนดวงเดือนส่องนำทางสร้างกำลังใจ ให้เด็กหลายคน ฝึกฝนลูกทุ่งเพลงไทยต่างมาขอพรวอนไว้ แม่พึ่งใน วัดทับกระดาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะอยู่ที่วัดทับกระดานนี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยพี่หญิง
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณจอย
อ้าวเราพาทีมงานเนี่ยมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดทับกระดานเสร็จแล้วเราก็ไปกราบไหว้แม่พึ่งพุ่มพวงนะคะวันนี้มาแล้วเนี่ยบริษัท DI Boss นำบีโกเนี่ยมาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคน
ค่ะวันนี้นะคะก็ The iBoss นะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจและปลาบปลื้มใจค่ะสวัสดีค่ะคือวันนี้เดี๋ยวเราจะพากันไปลงดูแปลงที่พี่น้องเกษตรกรใช้บีโกของเราจริงๆเลย
ค่ะ นี่ อันนี้บอสใหญ่ค่ะ วันนี้เราลงพื้นที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรใช้ดีแบบไหนบีโกเขาใช้ยังไงไปเลยค่ะ
ตามไปดูค่ะ
ตามไปเลยไปพี่หญิงไปเลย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 
ตามไปเลยค่ะ
โอ้พี่จะไปไหนไปไหนไปไหนพี่ไปนี่ก่อนพี่ไปก่อนมาตรงนี้ก่อนโอ้ยมานี่พี่มานี่
อ้าวปิดแล้ว
มานี่ไม่เป็นไรมายืนเลย
เชิญเลยค่ะเชิญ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 
อ่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะอ้อยสวยงามขนาดนี้
ค่ะ ชื่อ
ใช่
เจ้าของไร่ชื่อสุนีหนูไข่ค่ะ
อ๋อ
รู้จักเลย
ไร่อ้อยโชคกุหลาบค่ะ
ที่จังหวัดอะไรคะเนี่ย
อยู่จังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้
อำเภอสองพี่น้อง
ตายแล้ว นั่นไงพี่สุนีโอ้โหพูดเก่งนะเนี่ยที่แรกบอกว่าจะไม่พูดเลยนี่พูดเก่งมากเลย
ค่ะ จากอ้อยไม่โตก็ทำให้โตได้ค่ะจากบีโกค่ะ
ค่ะ โอ้ยนี่พี่สุนีขาขอถามหน่อยนะคะพี่สุนีไอ้ไร่อ้อยเนี่ยมันคือมันเป็นพันธุ์อะไรแล้วปลูกยังไงปลูกยากไหมแล้วมันจะโตกี่ปีมันถึงจะได้ผลแล้วมัน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะคุณจอยคะขออนุญาตค่ะถามรัวแบบนี้แล้วคุณพี่สุนีจะตอบทันได้ยังไงคะ
จะหวานไหม อะไรคะ อ๋อ
จะให้ทีละข้อเลยค่ะคุณ
อันนี้คืออ้อยตอหนึ่งค่ะเริ่ม
ค่ะ
อ๋อ
ปลูกใหม่ค่ะ
ค่ะได้อ่ะบอกข้างหน้าเลยค่ะอ่ะ
ค่ะ แต่ ค่ะแต่น้ำหนักก็อยากจะให้ได้ดีก็คือต้องใช้บีโกของเขานี่แหละค่ะ
เอาละค่ะพี่สุนีค่ะขอถามหน่อยนะคะอันนี้อ้อยพันธุ์อะไรคะ
ค่ะ อ้อยพันธุ์ขอนแก่น3ค่ะเป็นอ้อยตอหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วที่มาที่ไปอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอไปพี่พาหนูเดินดูได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันรู้สึกร้อนแล้วบอสเขาจะร้อนมากเลยเราพาบอสหญิงของเราไปหาที่ร่มๆคุยกันดีกว่าค่ะแล้วพาเดินดูด้วย
ได้ค่ะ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 
ไร่มีกี่ไร่มียังไงเนาะ
อ้อยมีสี่ตรงนี้4ไร่
โอ้เหรอคะ ของพี่สุนีเนี่ยมีไร่อ้อยอยู่กี่ไร่คะ
มี60 ไร่ค่ะ
ทั้งห มดเลย60 ไร่
ทั้งหมด 60ไร่ค่ะ
และตรงนี้ล่ะคะ
ตรงนี้ประมาณ6ไร่ค่ะ
เออ
อ้อยมันเริ่มจะ
ปัญหาเรา
ปัญหาเริ่มจะเหลืองค่ะมันเหลืองแล้วไม่แตกกอ
มีปัญหาอะไร ค่ะ
เราก็ใช้บีโกมาทดลอง1ซอง
อืม
รู้จักบีโกได้ไงและใครมาแนะนำและเริ่มต้นเปิดใจเนี่ยใช้เท่าไหร่กี่ซอง
อ่า อะไรยังไง
ยังไงคะ
ครั้งแรกใช้ซื้อมา1ซอง
ค่ะ
แล้วก็จากคุณชื่อพี่ปีชาเขามาแนะนำให้อะค่ะก็
จากใครคะ เหรอคะ เยอะ
ซื้อมาหนึ่งซองเองเหรอ
เอามาใช้ซื้อ ซองเดียวค่ะ
ซื้อมาแค่ซองเดียว
แค่ซองเดียว
และวิธีการ
คือไม่มั่นใจเลยว่าจะใช้ดีหรือไม่ดี
ไม่ใช่ จะดีหรือไม่ดีทดลอง
นี่กลายเป็นการทดลอง
ค่ะ
และวิธีการใช้แบบไหนคะ
แล้วพอดี พอ ใช้แบบ น้ำ20 ลิตรต่อ1ช้อนค่ะ
หนึ่งช้อนใหญ่ขนาดไหนช้อนใหญ่ขนาดไหน
1 ช้อนแบบช้อนกาแฟค่ะ
ช้อนกาแฟเล็กๆนะ
ช้อนกาแฟเล็กๆค่ะ
เล็ก
อ่า
ผสมน้ำแล้วก็พ่น
ผสมน้ำเท่าไหร่
ผสมน้ำ20 ลิตรต่อ1ช้อน
ค่ะ
แล้วใช้ประมาณ7วันแล้วก็พ่นใหม่อีกค่ะ
ๆว้าว
ต่อ20 ลิตรต่อหนึ่งช้อน
ต่อ 1ช้อนค่ะ
แล้วพ่นไปได้
พ่นไปได้
กี่ไร่
20 ลิตรต่อ1ช้อนก็ประมาณ2ไร่ค่ะ
ค่ะอ๋อ 2 ไร่
2 ไร่ 2 ไร่
เราก็ทบไป
และหนึ่งซองนี่ฉีดพ่นนี่ได้กี่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
เข้าไป 1ซอง
ค่ะหนึ่งซอง
1ซอง ฉีดได้ประมาณ10ไร่ค่ะ
โอ้
ประหยัด
ถ้ามี
ค่ะประหยัดกว่า
ประหยัดกว่า ปุ๋ยเคมียังไงบ้างคะ
ค่ะประหยัดกว่าต้นทุนคือเมื่อก่อน
เมื่อก่อน ที่ใช้ยัง
ใช้เคมีไม่แตกกอได้แต่เขียวนิดๆแล้วก็เป็นจะเหมือนว่าจะไม่ค่อยกินปุ๋ยอ้อยอ่ะไม่กินปุ๋ย
นะคะ อ๋อ
แล้วมันแตกกอยังไงเนี่ยเราไม่ใช่คนชาวไร่เราก็ไม่เข้าใจแต่คนชาวไร่เขาน่าจะรู้ว่าแตกกอยังไง
แต่กอคือว่า ค่ะ ค่ะแตกกอยังไงคือมันเริ่มมาใช้บีโกแล้วก็เริ่มแตกกอดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จากอ้อยที่มันเหี่ยวแล้วมันโดนหนอนกินเป็นเหลือแต่ตอก็เราก็มาฉีดพ่นแล้วมันก็แตกกอดีขึ้นมาแล้ว
ทำมากี่ปีทำมากี่ปี
ทำมา7-8 ปีแล้วค่ะ
โอ้ 7-8 ปีแล้วอะอุ้ยแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ แล้วเวลาตัดอ้อยไปแล้วเนี่ยอ้อยตอสี่เนี่ยมันหมดแรงเหมือนมันจะไม่ค่อยจะได้แตกกอ
อ่า
เราก็เลยต้องใช้บีโกลงไป
อ่า
เอาไปฉีดพ่น
ค่ะ
ช้อนหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
แล้วฉีดพ่นไปแล้วประมาณ7
ค่ะ
วันแล้วก็ฉีดใหม่อีกครั้งหนึ่งอ้อยก็เริ่มแตกกอขึ้นดี
อ่า หลังจาก7 วันไปแล้ว
หลังจากใช่หลังจาก 7 วันไปแล้วอ้อยก็จะเริ่มแตกกอขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เออ
ค่ะ แล้วก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆก็เริ่มอ้อยก็เริ่มดีขึ้น
อืม
เพราะว่าตอนนี้ภาวะแล้งมันก็มี
อือฮึ
อืม
แต่เราก็ต้องใช้ไอ้นี่ฮอร์โมนช่วยเคมีก็ใช้อยู่แต่ใช้น้อยลงเราต้องใช้อันนี้ขึ้น
และ พอพี่ตัดตอนที่ตอสี่ใช่ไหมแล้วตอนที่เก็บไปขายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่คือว่าน้ำหนักอ้อยใช่ไหม
ใช่น้ำหนักอ้อย
น้ำหนักอ้อยก็ได้ประมาณ ปีที่แล้วนี่ก็ได้ประมาณ17 ตัน 18 ตันต่อไร่อะค่ะ
โอ้
โอ้เยี่ยมเลย
เหรอคะ
ค่ะ
เยี่ยมเลย
ปีที่แล้วค่ะหนู มีอ้อยตอสี่อยู่อ้อยไม่ค่อยแตกกอเลยใช้บีโกขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วใช้ไปประมาณ3 ครั้ง
อืม
แล้วก็ เริ่มตัดอ้อยเข้าสู่โรงงานก็เกิดได้อ้อยมาเพิ่มขึ้นได้อ้อยตอสี่ได้ประมาณ18 ตัน
โอ้
ว้าวเยี่ยมเลยนะ
8 ตัน
ฮะ
เยี่ยม
ฝ่าความหวานก็อยู่ใน12 ถึง 13 จุด
โอ้
ว้าว
ค่ะแล้วก็ปีนี้ก็เริ่มใช้บีโกตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยค่ะ
เยี่ยม ว้
อื
อ้อยตอนหนึ่ง
าวสุดยอดเลย
ม
ปีนี้มั่นใจใช้บีโกตั้งแต่อ้อยตอนหนึ่งเลยค่ะ
บีโกฮีโร่เกษตรกรไทยเย้ เย้ด้วยเย้ด้วยเย้